เครื่องกัวซา FULI นะครับเอาไว้สำหรับนวดหน้าก่อนนอน ใช้ตอนเช้าก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่กลางคืนเนี่ยคือเป็นช่วงที่ซันว่างที่สุดครับเราจะเน้นทำให้หน้าของเรามันชุ่มชื้นก่อนโมรินะครับ Astaxanthin Ultra Glow ตัวนี้นะฮะ1 2 3ทายทั่วหน้าอย่างนี้นะครับพอหน้าเราชุ่มชื้นแล้วนะครับเนี่ยคราวนี้เราก็จะมาใช้เครื่องกัวซาครับของ FULI กันเราก็จะเปิดเครื่องก่อนนะครับถ้าสีแดงแบบนี้นะครับอันนี้แปลว่าความร้อนสำหรับคนที่ชอบร้อนๆนะครับซันแนะนำว่ากด9ไปเลยใครที่ไม่ชอบความร้อนนะครับก็เป็น0ได้นะครับแต่ซันแนะนำว่าสัก5แล้วกัน ความร้อนนะครับเรากดสวิตช์ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้คือโหมดสั่นครับซันแนะนำว่าสักเบอร์7นะครับเพราะว่าซันหน้าหนา <laughs> สมมุติว่ามีเหนียงแล้วกันสำหรับคนที่มีเหนียงเยอะนะครับซันแนะนำว่าเอาตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีส่วนโค้งเว้านะครับอยู่ตรงกลาง ลูดไปขึ้นนะครับเน้นคำว่าลูดขึ้นนะเพื่อนๆอย่าลูดลงนะครับเนี่ยความร้อนกำลังดีการสั่นกำลังดีนะครับอยากได้โหนกแก้มหน่อยปาดขึ้นไปนะครับ จนถึงหางคิ้วเลยร่องน้ำหมากนะครับเราคลึงเบาๆได้นะครับนี่ นวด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 แล้วดันขึ้นนะครับเบาๆนะเพื่อนๆอย่าทำแรงมากนะครับบริเวณหน้าผากนะครับทำทีละข้างนะครับลูดขึ้นไป ปาดน้ำเหลืองไปด้านข้างนะครับมันจะรับกับคิ้วพอดีนะเพื่อนๆเพราะว่าหินเนี่ยมันมีความโค้งนะครับปื๊ด พลิกมือหน่อยนิดนึง ถ้าอยากได้นะครับเพื่อนๆลองกดที่ตะกร้าเลยครับบอกเลยว่าตัวนี้ฮิตมากนะฮะเป็นหินกัวซาแท้ด้วย